ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับสู่ The Sims 4 นะคะ ก็ EP นี้เราจะมาตกแต่งบ้านและสวนของเราใหม่ ตอนนี้ก็เป็นสีแบบ เป็นของเก่าๆอยู่แบบตัวเดิมอยู่ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งใหม่ละกัน โอเค เริ่มจากตรงนี้ก่อน เพราะว่าบ้านช่างมัน เล็กเล็ก เราจะสร้างบ้านเล็กๆ พอประมาณ แต่ว่าเราจะให้มีพื้นที่สำหรับสัตว์ของเราให้มากที่สุด สัตว์และพืชของเราให้มากที่สุด โอเค ตอนนี้เราก็แต่งบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องลามะเรา ทำไมไม่ออกมา ลามะเรายังอยู่ใช่ไหมเนี่ย ทำไมลามะไม่ออกมา มาแล้ว ตกใจนึกว่าน้องลามะไปไหน โอเค ตอนนี้เราก็ สร้างบ้านให้น้องพิมพ์ใหม่เสร็จแล้วนะคะ ก็ มีแนวธรรมชาตินิดนึง นี่มีน้องห่านหน้าบ้านด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ข้างในบ้านก็จะ เล็กๆ มินิมอล ก็จะเป็นตรงนี้คือ ห้องครัว เอ้ย ห้องนั่งเล่น ให้น้องพิมพ์ดูหนังอะไรต่างๆ แล้วน้องพิมพ์ก็ชอบมาผิงไฟตรงเนี้ยประจำเลย ต่อไปห้องที่2 ก็คือห้องครัวนะคะ ก็เป็นห้องเล็กๆ ต่อไปห้องนอนของน้องพิมพ์นะคะ ประมาณนี้ และต่อไปห้องสุดท้ายคือห้องน้ำ นี่ สวยอะ บ้านน่าอยู่มาก บ้านแบบเล็กๆ มินิมอล อยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ เราพยายามรักษาให้มัน เข้ากับธรรมชาติได้ดีที่สุด ก็จะประมาณนี้ โอเค สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรมากแล้ว แล้วเราก็จะ เก็บเงินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เงินเราก็เหลือ10,000กว่าบาทแล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็นการ เก็บเงินไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะไปหาภารกิจกับคนในชุมชนในเมืองกันนะคะ คนในเมืองจะให้เราทำอะไรเราก็จะไปทำกัน ส่วนในบ้านเราก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็อาจจะมีไปแข่งบ้างในแต่ละสัปดาห์นะคะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย